สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะแม่สมศรีมาอีกแล้วนะคะ เตรียมตัวกำลังจะออกไปข้างนอก แต่ก็มี <laughs> แต่ก็มีแขกคนสำคัญมาหาเนาะเพื่อนๆค่ะพ่อใหญ่ ลูกชายแกมาหา แต่ก่อนที่เขาจะออกก่อนที่เขาจะมาหาเขาก็โทรมานัดพ่อเขาก่อนนะคะว่าเขาจะมา อ่าวันนี้ก็วันอาทิตย์แม่สมศรีก็เตรียมตัวกำลังจะออกไปซื้อเสบียงที่อ่าที่แมนเชสเตอร์เข้าเมืองอีกแล้ว วันนี้ก็เป็นอ่า อีแจ๋วเข้ากรุงอีกแล้วนะคะ แต่งตัวเป็น สายบัวรอเกอร์รอพ่อใหญ่ พ่อใหญ่มีแขกคนสำคัญก็คือลูกชายของแก แกก็คุยกันเนาะเพื่อนๆคะมาก็ ไม่รู้ว่า แกก็ลูกชายแกก็มี มีเรื่องมีเหตุมีผลถึงต้องมานะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีเหตุอะไรแกก็จะไม่มาหาพ่อเขาเนาะก็มีแม่สมศรีนั่งก็ได้ยินเขาคุยกันเนาะก็ไม่อยากจะแบบว่าเออไปยุ่งปล่อยให้ให้ปล่อยให้พ่อลูกเขาคุยกันแม่สมศรีก็มานั่งรอว่าเออเดี๋ยว แขกคนสำคัญของพ่อใหญ่กลับไปแล้วเราก็จะออกไปข้างนอกก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะเพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนวันนี้บอกเลยว่าอากาศดีมากอากาศดีมากช่วงเสาร์อาทิตย์อากาศดีมาก เป็นแบบว่าทำทำให้เรามีแบบว่าจิตใจเราชุ่มฉ่ำสดชื่นมีกระปี้กระเป๋ามีพละกำลังที่จะทำนั่นทำนี่เพราะว่า จันทร์ถึงศุกร์มาอุดอู้อยู่แต่กับฝนตกอากาศแบบ ไม่มีได้เห็นแสงแดดเลยตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเพื่อนๆค่ะพอเสาร์อาทิตย์มานี่อากาศดีมากเป็นสัญญาณเป็นสัญญาณเตือนว่าจะเข้าฤดูซัมเมอร์ก็แบบ ได้ไป ขนเสื้อผ้าที่ ที่ชุดที่ซัมเมอร์นะคะเพื่อนๆค่ะที่เราใส่ช่วงหน้าร้อนก็ขนออกมาก็ขนเก็บพับเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อแขนยาวเสื้อกันหนาวเสื้อโค้ทของเราตัวใหญ่เก็บเข้าไปในตู้ก็จะสับเปลี่ยนกันอยู่อย่างนี้เป็นทุกปีนะคะเพราะว่าหน้าร้อนแต่ถึงจะเป็นระยะเวลาสั้นๆแต่คนที่นี่เขากักตวงความสุข เก็บความสุขตักตวงความสุขให้ตัวเองในช่วงหน้าร้อนเต็มที่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆอาจจะเห็นอ่า เขาเรียกว่าอะไรคนก็ออกกันมาเดินที่สวนสาธารณะพาครอบครัวไปปิกนิกทำกิจกรรมนอกบ้านใช้เวลาอยู่นอกบ้านให้มากกว่าอยู่ในบ้านนะคะเพราะว่าหกเดือนที่ผ่านมาเราเต็มที่ที่เราเต็มที่กับอากาศหนาวเราอยู่ในบ้านเราอึมครึมมามากพอแล้วนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะชีวิตในต่างแดนก็มาเล่าสู่กันฟังว่าแม่สมศรีเจออะไรมาบ้างก็ผิดถูกก็อย่าว่ากันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะถ่ายทอดออกไปในส่วนที่แม่สมศรีรู้อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มเหนียวอาจจะไม่เต็มร้อยแต่ความจริงใจมีให้เพื่อนๆเต็มร้อยเสมอค่ะเพื่อนๆค่ะขอให้เป็นวันดีๆของทุกท่านมีแต่ความสุขทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ